รากเน่าโคนเน่านะลูกค้านะ ถามกันทุกวันนะช่วงนี้นะ หน้าฝนเนี่ยฝนชุกเนี่ยเป็นบ่อยเลยค่ะ ทั้งในไร่มันก็บ่อยมาก พริก แตง มะเขือนะ ทุเรียนนะก็เป็นบ่อยเนาะ กล่องนี้ลูกค้าไม่ควรขาดเลยค่ะ แบคเคียวกล่องนี้นะ เขาจะครอบจักรวาลเชื้อราใต้ดินให้หมดเนาะ ทุกพืชเลยค่ะกล่องนี้ค่ะ เป็นยาสองตัวบวกนะ สองตัวบวกเนาะ สองพลังบวกเลยค่ะ ชื่อสารว่าโพรพาโมคาร์บนะ บวกกับเมทาเล็กซิลเนาะ สองตัวบวกเลยค่ะ จบทุกราใต้ดินเลยลูกค้า เช่นเรื่องรากเน่า โคนเน่า เน่าคอดิน ล้างไฟท็อป ราดำ พิเทียมนะของเก่งเลยค่ะ ตัวสารนะจะทั้งป้องกันรักษานะคะ สามารถที่จะดูดซึมได้สองทางลูกค้านะ ทั้งรากและทางใบเลยค่ะ สามารถใช้พ่นทางใบก็ได้นะ ราดลงดินได้เหมือนกันเนาะ ราดโคนก็ได้ลูกค้า หรือว่าแช่กล้าก่อนปลูกนะลูกค้านะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ท่อนพันธุ์นะลูกค้านะ ก็สามารถแช่ก่อนปลูกได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเมล็ดพันธุ์นะลูกค้านะ คลุกก่อนปลูกลูกค้าก็ทำได้ค่ะ ควรทำนะ จะเป็นโรคน้อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าทุเรียนนะ ทาแผลนะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ กล่องนี้นะ ระบบน้ำนะ ก็ใช้ได้ลูกค้า จบเนาะ ทุกราใต้ดินได้หมดนะ ในทุกพืชเลยค่ะ